ก็ ถ้าใครมาดูคลิปนี้อย่าลืมซื้อใหม่ เสื้อดีๆหรือกลุ่มดีๆมาที่กลุ่มนี้เลย Sunny Studio ครับลิงก์อยู่ที่ใต้ล่างคลิปนะครับจะมีเสื้อใหม่นะและเสื้อตัวนี้ก็ลดราคาอยู่ด้วยนะก็จะมีเจ็ด Robux มั่งห้า Robux มั่งก็มาซื้อกันได้ที่ตัดด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ อยู่กับผม KaZaku_ch นะครับวันนี้นะครับเป็นการที่จะเข้ามาเล่นเฉยๆนะแล้วก็ไปเจอเจ้าทะเลนะ ก็เลย ไปหาหน่อยละกันนะเจ้าทะเล อ่ะนะครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ เจ้าทะเลสีฟ้าไม่เคยเห็นเลยอ่ะสีเนี้ย เราเปิดฮาคิสังเกตก่อนตาย ชอบเล่นมุมมองใกล้อ่ะ ถ้ามุมมองที่ผมเล่นแล้วมัน แล้วมันแล้วมันแล้วมันทำให้เอ่อคนดูไม่ค่อยสบายก็ ไม่สบายใจอ่ะว่ามุมมองมันไม่สวยอ่ะก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ผมชอบเล่นมุมมองอย่างนี้จริงๆอ่ะใกล้ๆอ่ะ เกือบตาย มันมันจะจ้องผมอย่างเดียวเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันจะจ้องผมอ่ะตอนแรกอ่ะ เดี๋ยวเรานี่นี่มันจะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการมันเพื่อน มันหนีอ่ะ มันไปเกิดด้านหลังเลย กดผิด skill ไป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  ตายแล้วเลือดเหลือครึ่งหลอด โอ้ยโดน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  นี่นี่ก่อนนี้ก่อนจะตาย มันเล็ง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  พอดีไม่โดนผม ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน โอ้ยดีไม่ไปดีไปตรงนั้น เกือบตาย บีมบีมบีม เออ โอ้ยหนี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  มันจะเล็งผม หนีไม่ไกลก่อน นี่ความความความจริงแล้วฆ่ามันตรงนี้ก็ได้นะนะ เนี่ยตรงหางมันนะ ยิงตรงหางมันก็ได้แล้วนะความจริงอ่ะ ไปเลยเลยครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วหนี ผมชอบกดผิดอ่ะผมชอบเผลอไปกด ไปกด V ไปกด B เดี๋ยวมันไปโดน V ก็เลย ว่าใช่ผมอยากให้พี่เขาเปลี่ยนไป กด skill B มากกว่า full form อ่ะ ชอบเผลอไปกด แล้วมันจะกลับเป็นร่างเดิม หนีหนีหนี เคเคเคจะตายแล้ว ครั้งครั้งโอ้ยมัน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 หันหน้ามากลัวเหมือนกันนะ ก็กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ย อันเนี้ยว่าแล้วมันเล็งผมอยู่ มันเล็งอยู่ทุกคน เล็งเราอยู่ ไป มาเล็งมาเล็งมาเล็ง โอ้มันเล็งผมมันเล็งผมมันเล็งผม ก็มันไม่ให้ไกลอะ skill พ่นไฟ ไป นี่ แล้วก็ B B อ่ะ B ไม่ติด นี่พ่นแล้วก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจหมดเลยพี่ชาย พี่ชายใจเย็นสิพี่ชาย ตกใจหมดเลยครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆนะเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปยาวๆใน เอ่ออีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปตีเจ้าทะเล แต่ก็ได้ตีแค่ครั้งเดียวมั้งไม่รู้อะเพราะผมไปตอนแรกไปไม่ทัน จะตายแล้วมันก็จะตายแล้ว โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวขอกลายเป็นร่างนี้ก่อน จะได้เพิ่มเลือด ไอ้ฟีนิกซ์มันไม่ค่อยเพิ่มเลือดให้อะมันเพิ่มเลือดให้แต่ตัวเอง พอแปลงร่าง คิว เอาไป ก็ พ่นไปแล้ว <laughs> ผมใช้ skill ไกลๆแล้วกันนะผมไม่กล้าเข้าใกล้มันมาก โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว รู้สึกจะไม่ไหว กายร่างก่อนกายร่างกลับร่างก่อน ไปไปไป มังกรสีฟ้าผมไม่เคยเจอนะส่วนมากเจอสีแดง โอ้ยตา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 ยแน่ตายแน่ตายแน่ ตายแน่ทุกคน ตอนนี้ก่อน จะตายแล้วอะ รู้สึกตอนนี้ผมก็จะตายแล้วอะ หาที่ยืน หาที่ยืนพักแล้วไม่ไม่ไหวอะ โอ้ย ยืนพักก็ไม่ได้ จะรอดอย่างเดียวเลย แต่มาเกิดใกล้ผมแล้วก็พอ เดี๋ยวตาย มันเล็งผมอะ ผมขอออกห่างก่อนนะ ตายอะไปมันมาไกล ขอออกห่างกันนะ แค่มังกรมายังให้ให้กิ่ง ยังกดถูกปิดเดียว มันก็จะตายแล้วอ่ะก็จะตายแล้วด้วย เลือดก็รีรีมา เป็นมังกรแล้วเลือดมันไม่รีให้ ว้ามานี่แล้วกันโอ้โห พูดไม่ขาดคำ จะตายยังอ่ะ คลิปนี้ผมน่าจะมาตีแค่ตัวเดียวนะถ้าตัวนี้จบก็คือจบเลยนะ โอ้โห หนีหนีหนีก่อนเลย ตายแล้วตายแล้วมาตายแล้วมาตายแล้วไปไปไป กล่องโอ้ยกล่องอะไรกล่องกล่องระดับระดับสองใช่ปะใช่ระดับสอง ได้มาห้าเจมครับผมก็ได้ผลแรมา ผลแมกมา ได้ผลแมกมา เลยละกันก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเท่านี้ละกันนะครับกับ อ่า ผล กับการตามล่า เจ้าทะเลนะก็ งั้นไปเจอกันคลิปหน้านะก็ See you again later.